หุ้น tech หุ้นแบรนด์หรู หุ้น defensive อยู่ด้วยกันแบบ unconstrained คืออะไร
ตามฟังได้ที่ Fund Talk เดือนมีนาคมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Krungsri Capital Fund Talk นะครับ ประจำเดือนมีนาคมเราหายไป
มีนาคม
2 เดือนนะพี่ยุ้ย
2 เดือนเอง หวังว่าจะยังไม่ลืมกันนะคะ
ครับคิดถึงกันละสิ <laughs>
คิดไปเองนะสิ
<laughs> ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ รายการนี้วันนี้เป็นกองทุนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆของบลจ.กรุงศรีครับ
ใช่แต่ก่อนจะเข้ากองทุน ขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นสื่อประชาสัมพันธ์ดีกว่านะ
ครับพี่
หลายๆท่านคงจะทราบแล้วว่าตอนนี้เราอยู่ใน process ของการรวมกิจการนะคะ ระหว่างกรุงศรีพัฒนสินกับบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะคะ ก็หลายๆท่านก็น่าจะได้ไม่จดหมายก็อีเมลนะ
อีเมล ครับ
เพื่อแจ้งให้ทราบว่าเราจะทำการรวมกิจการกันนะ รวมแล้วได้ยังไง
ครับก็ครอบครัวใหญ่ขึ้นนะครับบ้านใหม่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญ
ใช่
Product กับตัวการให้บริการเนี่ยก็จะครบวงจรมากขึ้นครับ
Service ครบวงจรมากขึ้นใช่ ทีนี้ก็เลยอยากประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะคะ ไปบ้านใหม่ด้วยกันนะวิธีการก็ง่ายๆนะคะ
ครับพี่ยุ้ยยังไงครับพี่
จดหมายที่ส่งไปอะค่ะ เป็นจดหมายแสดงความยินยอมนะ ที่จะไปใช้บริการที่ใหม่อย่างต่อเนื่องนะคะ ง่ายๆวิธีการแรกก็คือเซ็นจดหมายนะคะ แล้วก็ใส่ซอง เรามีซองให้ด้วย
ครับซองตอบรับ
ตอบรับไม่ต้องติดอากรสแตมป์นะคะ
หย่อนได้เลย
ส่งกลับมาทางไปรษณีย์ได้เลยนะคะ ช่องทางที่2ถ้าเป็นอีเมล ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ ก็แค่ reply เมลกลับมานะคะ ว่ารับทราบและยินยอมแค่นั้นเองนะคะ
ครับ
ช่องทางที่3
ออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ครับ
ออนไลน์เว็บไซต์อะไรคะ
www.krungsricapital.com หลังจากที่เข้าไปปุ๊บก็จะมีแผ่นประกาศแบนเนอร์อันใหญ่นะครับสามารถคลิกที่แผ่นประกาศนั้นได้เลย
ใช่แผ่นประกาศที่เขียนว่าให้ความยินยอมนะคะ ก็คลิกแล้วก็ทำตาม process ได้เลยนะ ช่องทางสุดท้ายนะคะ ช่องทางน้องใหม่ ผ่านทาง
ครับ แอปพลิเคชัน Krungsri Capital iFund นะครับ
ใช่ ค่ะ เวลาเข้าสำหรับหลายๆท่านที่ใช้บริการiFund อยู่แล้วนะคะ ก็เข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ ระบบจะ force ให้อัปเดตนะคะ ก็อัปเดตเวอร์ชันไป แล้วก็ให้ความยินยอมผ่านหน้าแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ อยากให้ทุกท่านไปบ้านใหม่ด้วยกันนะคะ แล้วไปพบบริการกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ครบวงจรมากขึ้นค่ะ เข้าเรื่อง เมื่อกี้เราประชาสัมพันธ์ไปแล้ว ทีนี้เข้าเรื่อง Fund Talk
Fund Talk เมาส์มอยกองทุนที่น่าสนใจวันนี้1กองจากบลจ.กรุงศรีครับชื่อกองทุน KF Global ชื่อเต็มคือกองทุนเปิดกรุงศรี Global Unconstrained Equity
Unconstrained Equity เราเคยสอนให้นักลงทุนเดาจากชื่อว่าลงอะไรนะ อันนี้ก็คือเดาได้แหละว่าหุ้นทั่วโลก เราไม่ค่อยจะเอาหุ้น ไม่ใช่เราหุ้นกองทุนที่ IPO มาพูดเนอะแต่ว่าต้องบอกว่ากองเนี้ย
ครับ
ด้วย สภาพการลงทุนในปัจจุบันนะด้วยราคาหุ้นที่มันขึ้นมาเยอะ ด้วยวิธีการเลือกกองทุนก็ต้องบอกว่าเขาค่อนข้างเด่นเหมือนกัน ทีนี้เข้าเรื่องคำว่า
อืม
unconstrained ก่อน
ใช่ครับอยู่ unconstrained เนี่ย มันคืออะไรกันแน่แล้วมันจะกระทบกับการลงทุนของกองทุนนี้ยังไงอืม
คืออีหยัง คืออีหยัง Unconstrained คือจริงถ้ามันแปลมันจะแปลว่าไม่มีข้อจำกัด
อืม
ก็ถ้าจะให้เดาง่ายๆก็คือลงทุนอะไรก็ได้
ตามใจฉัน
ตามใจฉัน ซึ่ง เล่าย้อนหลังไปก่อนค่ะว่าปกติกองทุนรวมเวลาเขาออกกองทุนรวมเนี่ยเขาจะมี benchmark ใช่ไหมคะ
ดัชนีชี้วัด
ดัชนีชี้วัดว่าเอ๊ะ fund manager คนนี้เก่งกว่า
อืม
ดัชนีหรือเปล่านะซึ่ง fund manager ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอา benchmark เป็นเกณฑ์ แล้วเวลาทำ allocation ข้างในอ่ะ ก็มักจะล้อกับ benchmark เพราะว่ามันมักจะมีหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่อยู่ใน
อืม
benchmark perform มากๆถ้าเราเกิด
อืม
underweight ไปด้วยความที่เรามั่นใจมากๆว่าเอ้ยมันจะไม่จริง แล้วมันก็อาจจะทำให้เราผิดขา อันนี้ก็จะเป็นโดยทั่วๆไป
อืม
แต่ว่ากองที่ปักธงไว้เลยว่า ฉันจะเป็น unconstrained
ก็คือเขากลับมองว่าการลงทุนที่ให้น้ำหนักตามดัชนีมากเกินไปเนี่ยเป็นข้อจำกัดที่จะหาเพชรเม็ดงามประมาณนี้ไหมครับพี่ยุ้ย
ใช่ ใช่ใช่ก็คือเป็นกองที่ต้องบอกว่าไม่ได้แคร์ว่า benchmark จะลงอะไร เขาจะเลือกจากหุ้นจริงๆฟังแล้วก็รู้สึกว่าอ้าวหลายๆคน
อืม
investor หลายๆคนก็เหมือนเหมือนกันแหละทุกที่ก็จะเลือกแบบ หุ้นที่มีแบรนด์แข็งแกร่งมีแบบเศรษฐกิจดี ก็ต้องบอกว่าอ่ะกองนี้มีความคล้าย แต่ก็จะมีจุดเด่นที่หลาย ๆ กองไม่มี
ครับผมงั้นเราเริ่มกันที่ความคล้ายก่อนดีไหมครับ
อ่ะ ความคล้ายก็คืออ่ะมุ่งเน้นที่พื้นฐานที่แท้จริง ก็คือทุกคนแหละทำไมทุกคนแหละก็ต้องเวลาซื้อหุ้นก็ต้องซื้อของถูกเนาะ
อืม เหมือนเวลาไปเดทก็ต้องแบบเธอขอดูหน้าจริงหน่อย
เออล่ะลบหน้าเดี๋ยวนี้ลบหน้าเดี๋ยวนี้ก็ต้องเลือกของถูกที
ได้ไหมได้ อืม่
valuation ไม่ได้แพงมากพื้นฐานดีนะแล้วก็มีมุมมองการเติบโตในระยะยาว อันนี้ก็คือทุกๆบลจเหมือนทุก asset management เหมือนกัน
อืม อืม ครับ
อ่ะ
แล้วความแตกต่างที่เขาเด่นกว่าล่ะครับพี่ยุ้ย
ความแตกต่างที่เขาเด่นกว่า
อืม
ต้องบอกว่าเขาจะเน้นลงทุนในแบรนด์ที่มีประวัติยาวนาน ซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่าก็มีกองที่เน้นแบรนด์เนมก็มีก็เพิ่งพูดไปไม่ใช่หรอ
อืม
อ่ะก็ใช่ แต่ความแตกต่างของเขาคือเขาไม่ได้ลงแบรนด์ที่เป็น consumer brand อย่างเดียว เขาลงแบรนด์ใน sector ไหนก็ได้ ที่มีแบรนด์ที่แข็งแรง อาจจะเป็น sector เทคโนโลยีก็ได้
อื
แต่ว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำและมีแบรนด์ที่เป็นที่รู้จักอ่ะหรือจะเป็นสินค้า
ม อืมอืมอืม
luxury
อ่าลักชูก็ได้
ก็ได้ที่
หมวดหมู่อื่นก็ได้
หรือจะเป็น consumer staple ที่แบบใช้จ่ายก็ได้
ครับ
แต่ขอให้มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะ
อืม
มีหุ้นที่เป็นนวัตกรรมผสมอยู่
อืม
ก็หลายก็มีไงกองที่เป็นนวัตกรรมก็มีไง
อืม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  ครับพี่
หุ้นที่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญทาง เทคโนโลยีนั้นๆ โดยเฉพาะนะ อันนี้ก็หรือหุ้นที่มีแบบ ความโดดเด่นเฉพาะตัวแบบไม่มีใครทำได้เหมือนเลย
อืม
หลายๆคนก็บอกก็มีกองที่มีความโดดเด่นเฉพาะตัว เออก็มีทุกกองแหละแต่มันแค่ไม่รวมกันไง
อ่ากองนี้เขารวมมาให้แล
เอ อเขารวมกัน้ให้เขารวมกันให้
ว
ก็แปลว่าถ้าอยากได้ global แบบ มีแบรนด์ด้วยเป็น tech ด้วยเป็นเทคโนโลยีเฉพาะตัวด้วย
เป็นผู้นำด้วยคนมาแข่งก็ยาก
ก็กองนี้ก็รวมให้
แล้วก็เป็นหุ้นทั่วโลก
พูดมาถึงตรงนี้คือ Master Fund เป็นผู้ใดนะ
เป็นของ BlackRock ครับตัว BGF Global Unconstrained Equity ครับ
<laughs> อันนี้ก็จะยกตัวอย่างเอาเป็นหุ้นไวๆถ้าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากๆก็ต้องบอกว่าลุยวิตตอง
อืม
แข็งแรงไหม
แข็งแรงนะเพราะว่าไม่ว่า โลกจะเป็นอย่างไรก็ตามราคาปรับขึ้นทุกปี
ไม่เคยลงเลยอ่ะ never full ก็คือไม่เคยลงเลยตอนนี้น่าจะประมาณ
อืม
2,000 เหรียญละตอนพี่เด็กๆก็แบบ
2,000เหรียญก็70,000แล้วปะเมื่อก่อนเหมือนใบละ30,000 40,000 ไหมใช่ไหมพี่ยุ้ยเออ
30,000 ใช่ใช่ตอนพี่แบบมหาวิทยาลัย 30-40,000 มหาวิทยาลัย 2-3 ปีที่แล้วแหละ <laughs> แกโกหกละ
<laughs> ปอเอกหรือปะ
<laughs> แกโกหกละ
<laughs>
สปีดี้อย่างเงี้ยสปีดี้ก็
ครับ
400 เหรียญนะ400 เหรียญตอนแบบจบมาทำงานใหม่ๆ400 เหรียญ 430 เหรียญตอนนี้จะ500
อืมตอนนี้ครับพี่
เหรียญละสปีดี้
1,500ปะ
1,500 เหรียญ 1,500 เหรียญ3 เท่า
โอ้สามเท่าอุ้ย
ใช่ไหม
อืม
ก็คือราคาไม่เคยลงนะก็จะเป็นหนึ่งอันที่มีแบรนด์ค่อนข้างแข็งแกร่งนะหรือว่าจะเป็น Ferrari นะ
อืมเฟอร์รารี่ รถแข่ง ซุปเปอร์คาร์
รถซูเปอร์คาร์ที่ขับกรุงเทพมหานครด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ก็ดูหรูหรา <laughs> แล้วก็ราคาคือแรงอยู่นะ Ferrari ก็เป็นหนึ่งในนั้นหรือถ้าเป็น
ครับ อืม
tech ASML
อืม
ก็จะเป็น
ผู้ผลิตเครื่องจักรทำชิปใช่ไหมครับ
ก็มีคนเดียว
อืมไม่มีใครสามารถทำเครื่องจักร
ก็มีคนเดียวฉันผู้ซึ่งผลิตเครื่องจักรแบบนี้ได้ที่แบบ
แบบนี้ได้อีกแล้ว
สามารถทำชิปขนาดแบบเล็กๆได้ก็เป็นฉันผู้เดียวเท่านั้น
อืม
ผู้คนที่จะทำชิปแต่อยากได้เครื่องจักรซื้อใครก็ซื้อฉัน
ก็ต้องมาซื้อช้างครับ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งคนที่ มีความแข็งแกร่งแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่แบรนด์เนมที่เป็น consumer brand
อืมแต่ถ้าพูดถึงแบบบริษัททำชิปก็ต้องคือแบรนด์นี้เท่านั้น
ใช่
ทุกคนให้ความไว้วางใจ
ใช่
ครับ
หรือจะเป็น Novo Nordisk ไม่รู้จักอ้วนยาลดความอ้วน
ใคร
ค่ะไม่อ้วนไม่อ้วนอ้วนอ้วนอยู่ที่ใครวัด
<laughs> จริง
อันนี้จะเป็นผู้ผลิตยาลดความอ้วนซึ่งจริงๆก็ตอนออกมาก็คือหานะหลายๆคนก็คือหาเพราะรู้สึกว่าเราจะสามารถแบบ
อืม
ไม่ต้องแบบออกกำลังกายฟิตเนสกินคลีนอะไรเงี้ยนั่น
พักตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่ขนาดอย่างนั้นหมอต้องจ่าย
เอามันถูกหมอต้องจ่าย
คุณต้องมี BMI เกินคาดแล้วหมอต้องจ่ายเท่านั้น
ใช่มันเป็นยาสำหรับผู้เป็นโรคอ้วนนะจ๊ะไม่ใช่ผู้ที่
คิดเองว่าอ้วน
ก็อ้วนแหละแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์
<laughs> โอเคครับ
<laughs> ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เจ็บป่วย
อ่าโอเค
แต่ว่ามันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีใครทำได้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งอันที่เขาเลือกลงทุน
ครับ
ทีนี้ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มมีความต่างแล้วมีความรวมกันหลายสิ่ง
ครับ
ในกองเดียว แต่ก็จะมีจุดหนึ่งที่คิดว่าเป็นนัยสำคัญ
คือการประกอบร่างเป็นพอร์ตใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
ใช่ และการประกอบร่างเป็นพอร์ตนั้น มันไม่ได้มีแค่ เอ้ยอยู่เป็นแบรนด์เนมอยู่เป็นแบบหุ้นที่มีความแข็งแกร่งเป็นเทคโนโลยีแล้วก็คือรวบตึงก็ได้ เพราะว่าเราก็มีประสบการณ์เนอะจากการที่เป็นหุ้น tech แล้วก็รู้สึกว่า เออ ดีอยู่ช่วงหนึ่งพอถึงเวลาเศรษฐกิจมันเกิดไม่ได้เป็นอย่างที่หวังนะดอกเบี้ยมันขึ้นเยอะ เศรษฐกิจมันเกิดถดถอย บางหุ้น tech บางคนมันก็
ไปไม่ได้
เออไปไม่ได้ด้วยข้อจำกัดที่ว่าแบกดอกเบี้ยไม่ไหว
ครับ
เงินสดไม่พอ
อืม
เพราะฉะนั้นกองนี้ก็บอกเลยว่า ฉันเป็นหุ้น tech ที่เป็น defensive ฉันเป็นหุ้นแบรนด์ที่เป็น
ฮะ
defensive ฉันเป็นคนที่มีนวัตกรรมที่เป็น defensive
เอ๊ะยังไงครับพี่ยุ้ยมันจะเป็น defensive ได้ไงเพราะว่าฟังดูแล้วมันเป็น
มันควรเป็น
growth เนาะ
ซ้ายกับขาแหละมันควร
เออ quality growth เนาะอืม
เป็น defensive ใน definition ของ BlackRock คือ เขาบอกว่าหุ้นที่มี cash flow ไม่ลดลงในยามที่เศรษฐกิจถดถอย
อ๋อแบบเศรษฐกิจไม่ดีกระแสเงินสดก็ยังขายของได้เงินสดยังเข้าบริษัทอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ลดลงเลย
ใช่ ใช่ ต่อให้ช่วงเศรษฐกิจแย่ๆ ก็ยังมีเงินสด
อืม
สำคัญยังมีเงินสด
โอ้ยสำคัญนะ
สำคัญไหมเอาก่อนสำคัญไหมก่อน
งานคือเงินเงินคือ
งานบันดาลสุข
<laughs> ชีวิต
เราไม่ต้องทำงานเพื่อเงินแต่ว่าเงินซื้ออะไรหลายๆอย่างได้
<laughs> ครับ
อ่ะเหมือนกัน
ครับ อืมอืม
บริษัทที่มีเงินน่ะก็ต้องบอกว่าเวลาเศรษฐกิจมันถดถอย
อืม
การมีเงินทำให้บริษัทสามารถ acquire new business ได้ เพราะว่าช่วงที่เศรษฐกิจแย่ใช่ไหมคะ
อืม
มันจะมีหุ้นที่แบบ
จริงๆโมเดลดีแต่ว่าเงินสดไม่พอ
แต่ไปไม่ไหวสภาพคล่องไม่พอก็
ก็ซื้อซะหน่อย
ไม่ต้องทำ innovation เองซื้อเข้ามา
ครับ
ซื้อเข้ามาในวันที่เขาขาย
อืม
discount
อืม
ได้
อืม
ขยายธุรกิจเองได้
อืม
หรือแม้กระทั่งมีเงินที่จะไปต่อยอดทำ innovation ใหม่ๆได้
อืมลงทุนเองก็ได
ลงทุนเองก็ได้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นความพิเศษความได้เปรียบของหุ้นที่มี
้ ได้เปรียบ
เงินสด
อืม
อ่ะซึ่งปกติแล้วมันจะดูเป็นซ้ายกับขวาใช่ไหมคะหุ้น defensive กับหุ้นที่เป็น growth มันไม่ควรจะเป็นสิ่งเดียวกัน
ครับพี่
แต่กองนี้ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งต่อให้มันจะเป็นหุ้น tech หุ้น growth หุ้นแบรนด์เนม ครึ่งหนึ่งของพอร์ตจะเป็น หุ้นที่มีเงินสดไม่ลดต่ำลงในช่วงที่เศรษฐกิจแย่
อืม
ทีนี้ เขาตีความว่าอันนี้คือ defensive
อืม
ซึ่ง definition นั้น Microsoft คือ defensive
อืม
Microsoft คือ defensive
มันก็มองได้หลายแง่นะพี่ยุ้ย
มันก็มองได้หลาย
เพราะว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีคนก็ต้องทำงานก็ยังต้องใช้
หลายมุม
Microsoft Office อยู่ไหม
มันต้องจ่ายตังค์ตลอดเวลา ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดี
เออ
มันจะต้องมีminimum ที่มันต้องจ่าย เพราะว่ามันจ่าย license เป็นรายเดือน
ครับ
และจ่ายทุกเครื่อง
และตอนนี้มีนวัตกรรม AI
AI อ่ะ ซึ่ง AI อ่ะหลายคนอาจจะยังไม่ได้รู้จักมันมากนะ มันจะมีโมเดลที่เป็น Copilot
อืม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 
Copilot ก็คือฝังอยู่ใน Microsoft ช่วยในการทำงานง่ายขึ้น เช่นเราสามารถเขียน Word อะไรก็ได้ไป แล้วก็บอกว่า create presentation สิ จากการที่เราเห็น presentation ที่เราเอามาไม่ว่าจะเป็นใน Monthly ใน Fund Talk หลาย ๆ อันนะ เราทำ presentation หนึ่งหน้านี่บางทีเป็นชั่วโมงนะ แบบชักเข้าชักออกสีนู้นสีนี้ตัดไปตัดมา อันนี้ก็จะช่วยย่นระยะเวลาได้มากขึ้นหรืออีกอันที่เขาทำได้คือจด
ครับ
meeting การประชุม
Minute การประชุม
จด minute การประชุมจดแบบ
อืม
อ่ะ อย่างตอนเนี้ยเราอัดรายการกันบ่าย2 โมงใช่ปะ
อืมอืม
เรามีประชุมใน Microsoft Teams ซ้อนกันหลายอันมาก ซึ่งเราเข้าไม่ได้ เราไม่ได้เข้าเพราะว่าเรานั่งกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่าด้วย Copilot ก็จะ run Microsoft Teams ไป แล้วก็บอกว่าจดสรุปสิ เพราะฉะนั้นใน 1 ชั่วโมง เราอาจจะสามารถจอยได้5 meeting โดยการเปิด Microsoft หลาย ๆ เครื่องพร้อม ๆ กันละแล้วเอามาดูว่าสรุปการประชุมสำคัญน่ะเป็นยังไง
อื
ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงที่ว่าหลาย
ม
ๆ คนลองใช้และ โอเคหรือเปล่า ถ้าโอเค
อืม
การจะขายโมเดลธุรกิจใหม่กับลูกค้าเดิม แล้วบอกเขาว่า
อืม
เฮ้ย มันทำให้ efficiency ในการทำงานคุณดีขึ้นนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเออ
อืมฐานลูกค้ามีอยู่แล้ว
ใช่ แล้วก็เป็นบริษัทที่เก็บตังค์ได้จริงในฐานะของ
อืม
end user นะ ตอนนี้ในพวก
อืม
AI เนี่ย เราอาจจะยังต้องเดาอยู่ว่าอ่ะไอ้พวกแบบผลิตชิปอะไรเงี้ยไม่ต้องสนใจหรอกผลิตขายผลิตขาย คนจะอยากลองทำ AI ใหม่ๆ ก็ต้องซื้อชิปชั้นไม่เป็นไร
ครับ
แต่ end user จริงๆอ่ะในฐานะแอปพลิเคชันเนี่ย
ครับ
ใครจะรอด
อืม
คนรอดต้องมีหนึ่งเงิน
อืม
สองคือฐานลูกค้า
อืม
เออซึ่ง Microsoft ตอบโจทย์นะ
ครับมีเงินมีฐานลูกค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์และบริการอ่ะดูน่าจะตอบโจทย์ลูกค้าได้จริง
อ่า ใช่ ใช่
ซึ่งก็ตรงกับ3ข้อดีที่พี่พูดช่วงต้นเลยนะครับ
อ่ะเหมือนกันใช่อันนี้ก็จะเป็น
อืม
หนึ่งในโมเดล ที่เขาใช้เลือกหุ้น
อืมอืม
มันมีจริงๆมันมีโมเดลแบบเนี้ยแยกแยกอยู่แล้วแหละในแต่ละหลายๆกองที่เราเคยรีวิวไปใน Fund Talk เนอะแต่แค่กองนี้มันดันเอาหลายๆโมเดลนั้นมารวบตึงเป็นหนึ่งกองเท่านั้นเองนะคะมันก็เลยทำให้อ่ะก็ง่ายขึ้นในการ ถือเป็น core port
ครับผม
แล้วก็ถ้าไปดูน้ำหนักการลงทุนก็ต้องบอกว่าไม่ได้ปักที่ benchmark นะ แต่ ก็ IT ก็1 IT ก็เป็นสัดส่วนที่เยอะ IT ก็จะเป็น
อืม
36%จริงๆก็ไม่ได้ไกลจาก benchmark เท่าไหร่นะคะ IT Consumer Discretionary 17 นะ Healthcare 16 Finance 14 Finance เนี่ยเป็น Consumer Product อย่างแบบ Mastercard Visa อะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับผม
ก็อันนี้ก็จะเป็นsector allocation
อืม มันจะมีคำถามที่ว่าตอนเนี้ยหุ้นพวกกลุ่มนวัตกรรมหุ้น tech ตัวใหญ่ๆ
แพ
มันแพงมันเยอะเจ็ดนางฟ้ากองทุนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยลงทุนหุ้นเจ็ดนางฟ้าเยอะไหมครับพี่
ง ลงทุนเยอะไหมคือถ้าบอกว่าหนึ่งตัวถ้วน จะบอกว่าเยอะไหม
<laughs> ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะแต่ถ้าสัดส่วนคือ 9%คือเยอะไหม
ก็เยอะแต่
ก็แล้วแต่มุมก็แล้วแต่มุมแต่ก็ต้องบอกว่าหนึ่งตัวที่เขาลงอ่ะก็คือ
ครับ
Microsoft
อืม
Microsoft ก็เขาเพิ่ม Microsoft เนี่ยเขาลง February 2020 เนาะตอนนี้ก็ถืออยู่ประมาณ 9% กองนี้ค่อนข้าง high conviction
High conviction คือ
มีความมั่นใจสูงมาก
เท่ากับว่าลงทุนน้อยตัวเหรอครับ
น้อยตัวค่ะ คือลง 21 ตัว จริงๆอ่ะเขาจะมีกรอบอยู่
อืม
20-30 ตัว
อืม
ปัจจุบัน holding ก็คือ 21 ตัว เพราะฉะนั้น top 10 holding ก็คือ 61% อ่ะ
อื
ก็ค่อนข้างมีความมั่นใจในของที่เลือก
ม อืม
ว่าด้วยโมเดลแบบนี้ต่อให้ราคาหุ้นมันแพงหรือว่ามันจะเกิดแบบเศรษฐกิจชะลอในอนาคตข้างหน้าเนี่ย cash flow สำคัญ มีฐานลูกค้าสำคัญ base มีนวัตกรรมสำคัญ เขาก็เชื่อว่าโมเดลแบบนี้จะทำให้กองอ่ะไม่ ต่อให้มันได้รับผลกระทบในเวลาที่ตลาดลงมันก็จะสามารถกลับมาได้ไว ก็อย่างเมื่อกี้คำตอบก็คือมี Microsoft แล้ว Microsoft เราก็ได้เล่าไปแล้วเนอะว่าโมเดลเขาเป็นแบบไหน Cash Flow เขาเป็นยังไงนะก็มี 9% ที่เหลือก็จริงๆเราก็คุ้นแหละ ASML Novo Nordisk เราอยากเป็นลูกค้าไหม
อืม ก็ถ้าเลือกได้ไม่ขอเป็นดีกว่าครับเพราะอยากจะเป็นคน
ต้องอ้วนจะเป็นโรคนะ ต้องอ้วนจะเป็นโรคแล้วถึงกินว่า
<laughs> ใช่ ไม่โอเค
ตอนอ่านข่าวแรกๆคือทุกคนจะเข้าใจว่าฉันจะได้กินยาลดความอ้วนของบริษัทนี้แต่จริงๆฉันก็อาจจะเป็นคนเจ้าเนื้อเจ้ามั่ม
อืม
ไม่ได้ถึงกับเป็นโรค ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
<chuckles> ครับ
มีเล่าติดตลกว่าแบบบริษัทที่เทน้ำตาลแบบราคาลงเพราะว่าจะไม่ต้องเทน้ำตาลแล้วเพราะว่าจะแบบกินยาลดความอ้วนกันอะไรเงี้ยก็ไม่เกี่ยวกันก็เป็นคน ต้องเข้าใจไหมคะสาวน้ำตาลเยอะก็คือเป็นเบาหวานนะจ๊ะไม่ได้เป็นโรคอ้วนอาจจะเป็นเบาหวานแต่ไม่อ้วนก็ได้ก็มีอยู่นะหรือวิตตอง
อืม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 
มาสเตอร์การ์ดวีซ่าเฟอร์รารี่มีหลายๆตัวที่เราก็คุ้นอย่างพวกนี้เราคุ้นนะคะ Top 10 Holding 62%
อืม อืม ครับพี่ยุ้ย
อันนี้ก็เป็นหน้าหุ้นแล้วก็เลยเอามาเล่าให้ฟังซึ่งปกติเราไม่ค่อยเอากองที่เป็น IPO มาเล่าเนอะ
ครับ
แต่กองนี้มันมีความ
น่าสนใจ
ต่างคือมันมีความ
อ่าโดดเด่นดีกว่า
โดดเด่นของหลายๆกองทุน มารวมกันในนี้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอะเอามา เล่าเป็นไอเดียเผื่อใครอยากหาของที่จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูแพงไปหมดเลยเราจะเชื่อได้ไงว่าของแพงพวกนั้นจะยังไปต่ออะไรจะเป็นการการันตีว่า บริษัทเขาดีจริงๆ cash flow เป็นส่วนสำคัญ
ครับผมซึ่งกองทุน KFGLOBAL นะครับจะ IPO อยู่ระหว่างวันที่ 18 ถึง 25 มีนาคมนี้ณวันที่เราอัดวันนี้นะครับคือวันที่ 20 มีนาคมก็สามารถที่จะซื้อกองทุนนี้ได้นะครับที่ Krungsri Capital iFund นะครับได้ทางช่วง IPO หรือช่วงหลัง IPO ก็ได้เช่นกันนะครับกองทุนนี้เนี่ยมีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 นะครับ
ค่ะ
ขั้นต่ำการลงทุนเนี่ยครั้งแรกเนี่ย500 บาท ครั้งถัดไปเนี่ยไม่มีการกำหนดนะครับแล้วก็มีการเก็บค่าธรรมเนียมในการซื้อ ปัจจุบันเก็บอยู่ที่ 1.50% ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนนี้หรือว่ากองทุน Global Equity อื่นๆนะครับเหมือนเดิมเลยสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Krungsri Capital นะครับเดี๋ยวเดือนหน้านะครับจะมีการรีวิวกองอะไรที่น่าสนใจอีกอย่าลืมติดตามกันกับรายการ Krungsri Capital Fund Talk นะครับวันนี้เติ้ลกับพี่ยุ้ยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ